ครั้งแรกกับการจัดงานอาหารสุดยิ่งใหญ่กลางกรุงค่ะ Terminal 21 อโศก X รายการผู้หญิงทำมาหากิน ในงานผู้หญิงทำมาหากินยกครัวออนทัวร์ 2565 จัดขึ้นเป็นครั้งที่ 4 แล้วค่ะสำหรับงานผู้หญิงทำมาหากินยกครัวออนทัวร์ 2565 โดยครั้งนี้เป็นครั้งแรกค่ะ ที่รายการเข้ามาจัดงานกลางกรุงเทพมหานคร พร้อมยกทัพเหล่าพิธีกรจากรายการผู้หญิงทำมาหากินมาร่วมงานค่ะ ทั้งพี่ตั๊กศิริพร พี่ฮายอาภาพร พร้อมกับผู้ที่จะมาสร้างความสนุกอย่างบอลเชิญยิ้ม นุ้ยเชิญยิ้ม ตี๋ดอกสะเดา และอินฟลูเอนเซอร์อีกมากมายค่ะ โดยในครั้งนี้ได้มีการรวบรวมร้านค้าจากรายการมามากกว่า 80 ร้าน ซึ่งภายในงานค่ะ มีทั้งร้านของเหล่าอินฟลูเอนเซอร์และร้านดังจากทั่วฟ้าเมืองไทย และที่พลาดไม่ได้ก็คือเมนูสินค้าช่วยชาติบาทเดียววันละ1,000 ชิ้น ที่จัดทำขึ้นเพื่อลูกค้าประชาชนพบกันได้ที่งานผู้หญิงทำมาหากิน ยกครัวออนทัวร์ตั้งแต่วันที่ 7-13 ตุลาคมนี้ ชั้น M, G และ LG ค่ะ ณ Terminal 21 อโศกค่ะ
วันนี้เรามาจัดที่ Terminal 21 นะฮะ ย่านอโศกเนาะเป็นครั้งที่ 4 แล้วจ้ะ ก็ผลตอบรับเท่าที่พี่ตั๊กเดิน
เตะ
survey นะ แล้วก็ไปถามพ่อค้าแม่ค้า เห็นบอกว่าวันนี้ดีมาก ผู้คนให้การต้อนรับดีมาก พี่ตั๊กก็ดีใจดีใจ และอย่างหนึ่งเห็นบอกว่าชาวต่างชาติประทับใจมากๆเลยใช่ไหมพี่นุ้ยเนาะเห็นชาวต่างชาติเยอะ
เห็นบอกว่าหิ้วกลับบ้านกันเยอะแยะมากมายเลย บางทีเราก็ชอบอาหารไทยเราไง
พี่นุ้ยเมื่อกี้ชาวต่างชาติไปซื้อปลาร้าสับสูตรของผู้หญิงคนนั้น
โอ
ไปยืน้ซื้อปลาร้าบอก
ยรถ
smell ไหมบอกนิดหน่อยนิดหน่อยถามว่าเหม็นไหมเหม็นนิดหน่อยแต่ว่ามันบอกมันชอบ เออ
ฝรั่งเขาชอบครับไปที่ร้านผมบอก deep fry ไอศครีม deep fry ไอศครีมอะไรวะ deep fry ไอศครีมบอกไอติมทอดไงบอก <laughs> ภาษาอังกฤษไง deep fry ไอศครีม
อร่อยทุกร้านเลยนะครับ ไม่ว่าจะร้านแรกนี่ก็ใช้ของดีๆทั้งนั้นแหละนะครับ แล้วก็โอ้โหให้เครื่องอะไรอ่ะ ไม่ต้องอั้นเลยอ่ะ อย่างเงี้ยเขาเรียกว่ามาเต็มไม่ห่วง
มาไม่ห่วงเครื่องจ้ะ
เฮ้ยไฮได้กินยังอ่ะเพราะไฮเพิ่งมาถึงอ่ะน่ะ
ยังสิ เพิ่งมาถึงรถติดโอ้โหแต่ว่ามาก็ใช้เวลากันนิดนะถ้าจะมาเดินขอซับหน้านิดนึง
ใช่ผมก็ไม่ได้มาเร็วผมก็มาช้าเขาบอก Terminal ผมก็ไปรอที่ Terminal สุวรรณภูมิครับ ผมไปยืนเอ๊ะ Terminal 2หรือ Terminal 1วะอะไรเงี้ย
คุณจะเดินทาง
ครับผมนี่พี่หายังกินได้อยู่ยังมีอยู่
เฮ้ยเยอะเยอะไฮแต่ไฮต้องกินนะเพราะว่าเขาใช้ของดี อย่างเช่นว่ากุ้งล็อบสเตอร์อะไรเงี้ยนะปูอลาสก้าอะไรเงี้ยปูนิ่มหรือว่าหอยเป๋าฮื้ออะไรเงี้ยค่ะหอยเชลล์
อเมริกา
แล้วก็แซลมอนโนเวย์อะไรเงี้ยเขาใช้ของดีหมดเลยอ่ะ
ต้องบอกว่า
งานผู้หญิงทำมาหากินมีอยู่3ชั้น
จ้ะ
เรายกครัวมา3ชั้นเลย
อ่าฮะ
ครับผมก็ฝากด้วยนะครับ
ก็มากัน 80 กว่าล้านอ่ะ
โอ้
เราคัดสรรร้านอร่อยๆมาที่นี่ทั้งหมดเลยนะคะในรายการผู้หญิงทำมาหากินของเราพันกว่าล้านแล้วมั้งเนาะพันกว่าล้านแต่เราเอามาตรงนี้ไม่ถึง100 ล้าน
เพราะสถานที่ด้วยตาม
สถานที่มันน้อยแล้วของพี่ไฮกับพี่ตีอยู่ชั้น G
ชั้นจี
ชั้น G มาเลยนะคะ3 ล้านกินกันให้จุกเลยค่ะเราอยู่กันจนถึงวันที่13
ครับผมฝากไอศครีมทอดด้วยนะครับแล้วก็ปลาร้าสับของพี่ไฮของตั๊กอะไรนะครับ
เค้กหอยหอมแต่ต้องไปซื้อที่พิษโลก <laughs>
ครับผมฮะมาเที่ยวกันได้นะครับ3ชั้นเลยนะครับที่ Terminal 21ครับ
เชิญค่ะ